ซ้อมมาร่วม 2 เดือนกว่าแล้วครับผม น้ำหนักก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม เกินประมาณ 2-3 โลครับผม ความพร้อมตอนนี้ 100% แล้วครับผม คิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยก็สไตล์คล้ายๆกันคิกบ็อกซิ่งแค่จำกัดอาวุธเท่านั้นเองครับผม ทำให้เราฝึกซ้อมมวยไทยได้ปกติครับผม ไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือว่ามวยไทยเราก็ สามารถชกได้ครับผม ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับดีใจครับผมที่ได้ชกกับดาวรุ่งฟอร์มสดอย่างชาโดครับผมก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยครับว่าเราจะสามารถต้านพลังของเขาได้หรือเปล่า เราก็จะใช้ประสบการณ์ใช้ความเก๋าให้เราเป็นประโยชน์ครับผม อยากเชิญแฟนๆนะครับฝากช่วยเชียร์ให้กำลังใจนักมวยไทยทุกคนแล้วก็ฝากผมนะครับพี่ชัยสองพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ผมผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ครับเอาชัยชนะ ฝากแฟนมวยให้ได้ครับผมครับผมครับ